สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันพุธแรม 1 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนางเอกลูกครึ่งแถวหน้าจากค่ายช่อง 3 HD กับไฮโซตระกูลดัง ที่มีภาพปรากฏบนโลกออนไลน์ณปัจจุบัน ทำเอาเป็นที่ฮากันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เพจดังเจ๊มอย108เปิดภาพว่าที่หวานใจคนใหม่ของนางเอกสาว ควงกันไปเที่ยวจังหวัดระยองนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณเบลล่าราณีแคมเปญ กับคุณวิว ชวิณ เจียรวนนท์ทายาทในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ที่เราท่านคุ้นหูกันดีนะครับคู่นี้จัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เส้นทางความรักของทั้งสองคนจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพจดังเจ๊มอย108ออกมาโพสต์ภาพของนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญขณะไปทำบุญที่จังหวัดระยอง แต่มีคนทัก ถามมาว่ามอยมอยเห็นโมเมนต์แม่นายกะหนุ่มน่าสงสัยที่ระยองเปล่า ด้านเจ๊มอยก็ตอบกลับไปว่า555นักธุรกิจอะไร และนอกจากนั้นเจ๊มอย108ยังช่วย confirm อีกว่า นักธุรกิจท่านนี้โปรไฟล์ ดีมากนะครับหน้าตี๋และเป็นทายาทในเครือ ระดับประเทศหมื่นล้านไปเลยว่างั้นโดยล่าสุดในแฮชแท็กเบลล่าราณี ใน X หรือ Twitter นั้นมีการแชร์ภาพของนางเอกสาวนั่งข้างๆอยู่กับหนุ่มตี๋รายหนึ่งนะครับ โคนันเมืองไทยได้สืบเสาะมาว่าหนุ่มตี๋ท่านนี้มี nickname หรือชื่อเล่นว่าวิวนะครับชื่อจริงคือชวิณ เจียรวนนท์เป็นลูกชายของคุณขจรเจียรวนนท์กรรมการบริหารบริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัดมหาชนนะครับโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับจบการศึกษาต่างประเทศด้านเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงร่วมก่อตั้งและเป็นกรรมการบริหารกองทุนดูแลและบริหารทรัพย์สินที่มูลค่าหลายพันล้านเหรียญนะครับยังมีธุรกิจอื่นอีกมากมายในที่เป็นกิจการนะครับเรียกว่า top profile เลยแหละนะครับอาวุธครบหล่อรวยการศึกษาดีมากความสามารถ แต่ถ้าว่าจะใช่ คนรู้ใจของคุณเบลล่าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับคุณเบลล่าราณีนั้นเกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 12 ค่ำเดือนอ้ายหรือเดือน 1 ปีมะเส็งนะครับอายุปัจจุบันคือ 34 ปี 4 เดือนกับ เต็มพอดีนะครับย่าง35 ปีนะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับ เรื่องความรักดาวศุกร์นั้นถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผิดหวังบ่อยถึงแม้ว่าจะเป็นหญิงเก่งหน้าตาสวยงามนะครับแต่ถ้าว่าในดาวศุกร์นั้นเป็นกาลกินีในทางทักษาไปกระทบ นาวังนะครับและก็มรณะในอังควิชาด้วยนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุจุดนี้ถือว่าเป็นสีในทางทักษาดีนะครับความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือเป็นดาวจันทร์เป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนข้อเสียนั้นไปกระทบหินะซึ่งแปลว่าอาจจะต้องมีการปรับแก้ มีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในนั้นนะครับความเป็นคู่ครองปัตตนิจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันข้อดีที่1นะครับ <coughs> ปัตตนิกระทบสุภะ คู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์มีฐานะหรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นนะครับข้อดีที่2คือปัตตนิอยู่บนฐาน11ราชาโชค มีความสะดวกสบายไม่ลำบากเรื่องเงินเงินทองนะครับข้อเสียก็มีหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับจุดที่1ปัตตนิซ้อนด้วย11ราชาโชคก็หมายความว่าแต่งงานมีโอกาสแต่งมากกว่า1ครั้งจุดที่2มีลักษณะสวยแต่อาภัพด้วยโหนกแก้มที่สูงสองข้างและใบหน้าค่อนข้างเรียวถือเป็นจุดสำคัญนะครับในเรื่องของการเป็นคู่ครองท่านผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะจุดที่3อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับในดวงชะตา อันนี้ไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยปัตตานีไปกระทบมัชฌิมาถ้าเลิกก็เลิกกันแบบงงๆแต่ถ้าแต่งก็แต่งกันแบบงงๆเช่นเดียวกันนะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่าช่วงอายุ34ย่าง35เนี่ยคือราวธันวา66ถึงธันวาคม67เรื่องเพศตรงข้ามมีโอกาสเข้ามาในชีวิตได้นะครับด้วยพระยังในอังควิชาเป็นสีในทางทักษาดาวศุกร์นั้นเป็นเดชในทางทักษาเรื่องความรักก็มีการขยับเขยื้อนได้เช่นเดียวกันนะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่าจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นคู่ครองนะครับ หลังจากอายุ35ปีแต่จะมีความชัดเจนมากในช่วงอายุ39ย่าง40ปีคือราวๆสัก2571ถึง2572ในช่วงนี้เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีความโดดเด่นมากโอกาสแต่งเป็นไปได้สูงยิ่งในช่วงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าคุณเบลล่านั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักอกหักรักคุดบ่อยแต่ถ้าแต่งงานมีครอบครัวก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะมีความมั่นคงแต่ต้องมีการปรับแก้ในดวงชะตา ในเกณฑ์นั้นมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมากกว่า1ครั้งนะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่านั้นถึงแม้ว่าจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการแต่งงานในช่วงอายุ39ย่าง40คือราว2571ถึง2572ก็จริงนะครับแต่ทว่าในดวงชะตานั้น มีเรื่องของการมีคู่ครองนั้นมีโอกาสตกร่องป่องชิ้นกับใครได้แบบปัจจุบันทันด่วนได้เช่นเดียวกันนะครับหรือเรียกว่าแต่งกันแบบงงๆนะครับ ถามว่ากับไฮโซหนุ่มทายาท <coughs> ของกลุ่มเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP นั้นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอันนี้ต้องขอตอบว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับด้วยดวงชะตานั้นจะต้องได้คนมีเกียรติมีทรัพย์มีฐานะหรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นที่สำคัญในดวงชะตาคุณเบลล่านั้นคือตั้งแต่อายุ35ขึ้นไปเนี่ยจนไปถึงอายุ39มีโอกาสลั่นระฆังวิวาแบบเซอร์ไพรส์ได้ตลอด เวลาเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าว่า ทายาทไฮโซหนุ่มท่านนี้หรือท่านใดอันนี้ก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือช่วงราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับเวลาก็ประมาณสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำบริการไว้มากกว่า300 คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันนี้ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ